สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูต้าอีกแล้วนะคะ ค่ะเด็กๆคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันนะ เอ๊ะ ครูต้ายังไม่เฉลยดีกว่า ก่อนที่เราจะเรียนรู้ เราไป ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวกันก่อนนะคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวนะคะ เรามาวอร์มร่างกายกันก่อนนะคะ ค่ะ วอร์มท่าที่หนึ่งนะคะ สลับมือกันค่ะ ครั้งข้างละห้าครั้งนะคะ เริ่มนะคะ เอามือขึ้นมาเลย มือข้างนี้เท้าใส่เอว มือข้างนี้ขึ้นมาเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า เปลี่ยนข้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ต่อไปท่าที่สองนะคะ ในการวอร์มร่างกายของเรานะคะ อ่า เด็กๆเอามือเท้าใส่เอวเลย เราจะมาส่ายเอวกันนะคะ เด็กๆ อ่า ไปแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ต่อไปเราจะมาสลับเท้ากันค่ะ อ่า สอง สาม สี่ ห้า อ่า ต่อไปด้านขวานะคะ สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากวอร์มร่างกายเสร็จแล้วต่อไปเราจะมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวนะคะ สำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวของครูต้าวันนี้ก็คือ กิจกรรมทำโยคะกันค่ะเด็กๆ ค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับโยคะของครูต้าวันนี้ท่าที่หนึ่งนะคะ เรียกว่าท่าต้นไม้ค่ะ อ่า เด็กๆ สังเกตนะคะ ยืนเท้าชิดกันนะคะ กางแขนออก อ่า ทำตามเลยนะคะ เอามือไว้แนบเลยนะคะ พนมมือไว้บนหัวของเรา แล้วก็ยกเท้าขึ้นมาค่ะ แบบนี้เลย อ่ะ นับหนึ่งถึงสิบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เสร็จแล้วก็ให้เด็กๆนะคะ เปลี่ยนท่านะคะ กางแขนออก ขาขวาขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ ต่อไปจะเป็นท่าที่สองนะคะ เรียกว่าท่าอะไรนะ เป็นท่าเสี้ยวพระจันทร์ค่ะเด็กๆ อ่า เด็กๆก็เท้าชิดกันนะคะ กางแขนออกเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วเราก็จะเอนไป อ่า เด็กๆจะเริ่มจากไหนคะ ข้างขวาก่อนใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆเอนไปเลย เอนให้มากที่สุดเลย นับเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อึ๊บ อ่า ต่อไปข้างซ้ายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เป็นยังไงบ้างคะ ได้สองท่าแล้วนะ อ่า ต่อไปท่าที่สามนะคะ เราจะไปทำท่าดอกบัวกันค่ะ อ่ะ ให้เด็กๆนั่งลงนะคะ ไปท่าที่สามนะคะ ให้เด็กๆนั่งขัดสมาธินะคะ เอาเท้านะคะ ข้างไหนก็ได้นะคะ ขึ้นมาวางทับบนขาอีกข้างหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เด็กๆเอามือขึ้นมาวางไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เด็กๆทำไมคะ หายใจเข้านะคะ หายใจออกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ รู้สึกผ่อนคลายไหมคะ ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวแล้ว กิจกรรมเคลื่อนไหวของครูต้าก็คือทำกิจกรรมโยคะนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆไปฝึกนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำไมคะ วอร์มร่างกายของเรานะคะ อ่ะ ร่างกายของเราก็จะได้แข็งแรงด้วยค่ะ และความอ่อนตัวของร่างกายของเราก็จะคงอยู่กับเราไปตลอดเลย ค่ะเด็กๆคะ สัปดาห์นี้นะคะครูต้าจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องอะไรนะ อยากรู้หรือยังเอ่ย อียังไม่เฉลยดีกว่า ให้เด็กๆไปฟังและไปดูนิทานกันก่อนเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
Indie Song Kids Channel.
น้องไข่เจียวตอนเด็กดีทิ้งขยะอย่างถูกต้อง น้องไข่เจียวเห็นผู้คนทิ้งขยะเกลื่อนกลาดอยู่เสมอ ทั้งที่มีถังขยะอยู่ใกล้ๆ แต่บางคนก็ขี้เกียจจะเดินไปทิ้ง บางคนก็โยนทิ้งลงในแม่น้ำ ซึ่งการทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางนี้ทำให้ท้องถนนสกปรก เป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์ที่เป็นพาหะเชื้อโรค ทำให้ผู้คนเจ็บป่วยไม่สบาย และทำให้สภาพแวดล้อมไม่น่าดู ดังนั้นน้องไข่เจียวจึงทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง โดยการทิ้งลงถังขยะทุกครั้ง และคุณครูบอกว่าก่อนที่จะทิ้งขยะ เราควรแยกประเภทของขยะ ไม่ควรทิ้งรวมกัน เพื่อให้เจ้าหน้าที่นำขยะไปกำจัด หรือทำลายอย่างถูกวิธี การทิ้งขยะอย่างถูกต้องแสดงให้เห็นถึงความมีวินัยในตนเอง ด้านความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม เพราะการที่เรามีวินัยในตนเอง เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ช่วยให้สังคมมีความสงบสุข และมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อนๆเองก็ช่วยกันทิ้งขยะให้ลงถัง ช่วยกันรักษาความสะอาดให้บ้านเมืองเราน่าอยู่กันเถอะค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานน้องไข่เจียวสนุกไหมคะ เอ๊ะ นิทานเรื่องนี้คือเรื่องอะไรคะเด็กๆตอบดังๆสิ ถูกต้องแล้วค่ะ เรื่องอะไรคะ ทิ้งขยะให้ถูกที่นั่นเอง ใช่แล้วค่ะ น้องไข่เจียวเขามาสอนเรื่องอะไรคะ เรื่องขยะใช่ไหมคะ ในเรื่องเขาพูดถึงอะไรเอ่ย มีขยะเกลื่อนไปหมดเลยใช่ไหมคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าแต่ละคนไม่รู้หน้าที่ทิ้งขยะเกลื่อนไม่ทิ้งให้ถูกที่ถูกทางนั่นเองใช่ไหมคะ น้องไข่เจียวเขาก็เลยทำไมคะ ใช่แล้ว น้องไข่เจียวเขาก็เลยมาช่วยกันเก็บขยะ เอาไปทิ้งให้ถูกที่ถูกทาง และก่อนทิ้งเขาก็ต้องแยกขยะด้วยใช่ไหมคะลูก เก่งมากเลย ค่ะ และสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ขยะนั่นเองค่ะเด็กๆอืม ตาได้กลิ่นอะไรก็ไม่รู้ตอนเนี้ย หรือว่าพี่หมี เอ๊ะกลิ่นอะไรนะพี่หมีได้กลิ่นไหมคะอ่าคุณตาได้กลิ่นเหมือนขยะโชยมาเลยค่ะเด็กๆ แสดงว่าจะต้องมีคนทิ้งขยะไม่ถูกที่แน่ๆเลย เอ๊ะ แล้วขยะคืออะไรคะเด็กๆอ่าไหนเด็กๆช่วยกันตอบสิคะ ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ขยะก็คือ อะไรคะ ใช่แล้ว สิ่งของต่างๆที่เรา ไม่ใช้แล้ว หรือ สิ่งของที่เหลือใช้นะคะ เด็กๆก็อย่างเช่น ถูกต้องค่ะ ถุงพลาสติก ถุงขนม หรือแม้แต่กล่องต่างๆ กล่องกระดาษ กล่องพัสดุที่เรา สั่งของออนไลน์มา เมื่อเราแกะ ข้างในออกมาแล้ว กล่องกระดาษนั้นก็คือกลายเป็นขยะใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วมีอะไรอีกนะคะ ขยะเนี่ย ใช่แล้ว มีขวดน้ำใช่ไหมคะ ถุงขนม ขวดน้ำส้ม ครูต้าเห็นเยอะแยะเลย เอ๊ะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ อาหารที่เราทานในทุกๆมื้อทุกๆวันนะคะ เศษอาหารที่เราทานเหลือแล้วเนี่ยก็กลายเป็นขยะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาเรียกว่าขยะเปียกนั่นเองค่ะเด็กๆ เอ๊ะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ ใบไม้ ใช่แล้วค่ะ ใบไม้ที่มันแห้งแล้วร่วงหล่นลงมาจากต้น ก็กลายเป็นขยะ หรือแม้แต่กิ่งไม้นะคะ เอ๊ะ ขยะเยอะแยะเลยนะคะ บนโลกของเรา เพราะว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่ามนุษย์ของเราต้อง อารับประทานอาหาร ต้องใช้ของใช่ไหมคะ สิ่งที่ครูต้าพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้นะคะ ก็คือความหมายของขยะนั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆรู้ว่าความหมายของขยะก็คือ ใช่แล้ว สิ่งของที่เหลือใช้ เศษของที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ นั่นแหละก็คือขยะ เมื่อเรารู้ว่ามันเป็นขยะ พวกเราก็ต้องมาช่วยกันทำไมนะคะ ใช่แล้วทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกทางนั่นเองค่ะ เพราะว่าอะไรคะ โลกของเรานะคะ ก็จะได้น่าอยู่นะคะ และสิ่งแวดล้อมบ้านโรงเรียน หรือที่ต่างๆ ก็จะได้น่าอยู่ สะอาดสะอ้านน่าอยู่นะคะ แล้วก็จะปลอดเชื้อโรคนั่นเองค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆนะคะ ไม่ทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกทางนะคะ โลกของเราก็จะไม่น่าอยู่เลย ก็จะทำไมคะ มีแต่สิ่งสกปรกเต็มรอบตัวเราเลย แล้วก็จะทำให้เชื้อโรคเยอะแยะไปหมดเลย แล้วร่างกายของเราก็จะทำไมคะได้รับเชื้อโรคทำให้เราไม่สบายนั่นเองค่ะ ค่ะครูต้าก็อยากจะฝากให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกทางด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมการศึกษากันต่อเลยนะคะ
ค่ะเด็กๆคะสำหรับเกมการศึกษาของครูต้าวันนี้นะคะอ่า ให้เด็กๆนะคะ เลือกภาพนะคะ ภาพไหนที่เป็นขยะนะคะ ให้เด็กๆเลือกเลยอ่าภาพที่หนึ่งนะคะ ชุดที่หนึ่งนะคะ เครื่องปั่นแล้วก็เศษถุงขนม ภาพไหนเป็นขยะคะเด็กๆอ่าไหนเลือกสิคะ ถูกต้องค่ะ ภาพขนมนั่นเอง ถุงขนมนั่นเองค่ะ ภาพต่อไปนะคะ อ่าจะมีภาพเศษขวดแก้วขวดพลาสติก แล้วก็เครื่องซักผ้าค่ะเด็กๆ ภาพไหนคือขยะคะเด็กๆช่วยกันเลือกหน่อยค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพขวดนั่นเองที่เป็นขยะนะคะ อีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับภาพนี้นะคะ ก็จะมีภาพแจกันดอกไม้แล้วก็เศษอาหารค่ะเด็กๆ ภาพไหนคือขยะคะเด็กๆ อ่า เด็กๆหลายคนตอบว่า เศษอาหารนั่นเองถูกต้องแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเกมการศึกษาของครูต้าสนุกไหมคะ เด็กๆทำถูกใช่ไหมคะ ค่ะ ถ้าคลิปนี้ครูต้าก็จะจากเด็กๆไปเพียงแค่นี้นะคะเด็กๆบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ